ทุกคนนี่อร่อยมากดูน้ำจิ้มสิพอนสึ น้ำจิ้มถั่วน้ำจิ้มสุกี้ ทะเลค่ะซีฟู้ดทุกคน อร่อยโคตรๆเดี๋ยวเราจะกินโชว์อีกรอบหนึ่งนะฮะทุกคนเพราะมันอร่อยจริงอร่อยจังฮะ ตรงนี้อยู่ตรงไหนรู้ไหมชาบูชาบูปากช่อง เปิด สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มทุกคน โคตรอร่อยเลยทุกคนจ๋า อืมโอ้โหน้ำจิ้มพอนสึนี่โคตรเลยนะเนี่ย เพราะเราไม่เคยเจอที่อื่นนะ พอนสึกับถั่วเนี่ยอย่างสุกี้กับซีฟู้ดที่มีทุกที่ใช่ไหม แต่ที่นี่ยังชนะเลิศนะฮะ อืม อร่อยมากทุกคน ใครมาพักปากช่องนี่ดุสิตาลัยเราแนะนำเลยนะ เป็นบ้านเป็นหลังๆสวยมากแล้วก็มีหมาแปดตัวเป็นมิตรมาก มันว่ายน้ำให้ดูด้วยนะฮะแล้วก็ธรรมชาติมากฮะเข้ามาในซอยนะฮะในซอยวัดวชิราลงกรณ์เลยทุกคน แล้วตรงนั้นก็จะมีที่เที่ยวเยอะนะ วัดเอ่อวัดถ้ำไก่แก้ว นะฮะวัดถ้ำไตรรัตน์แล้วก็ศูนย์ปฏิบัติธรรมไตรโลกทุกคน และที่สำคัญก็คือวัดวชิราลงกรณ์ไงทุกคน ซึ่งสวยงามมาก อืม อร่อยทุกคนสาหร่ายทะเลยิ่งอร่อยโดนเข้าไป นะฮะ ใครไม่ชอบกินเนื้อก็สั่งปลาดอลลี่ได้นะฮะ <coughs> อืม อืม สุดยอด ตกลงจำคำขวัญปากช่องได้หรือยังจ๊ะทุกคน จะมีน้อยหน่าอยู่ในนั้นด้วยคำขวัญของเขานะมีน้อยหน่ามีหินอ่อนมี <coughs> ข้าวโพดหวาน มีเขาใหญ่ แต่ถ้าเป็นคำขวัญของ โคราชก็จะเป็นเมืองหญิงกล้าผ้าไหมดีมีโคราชอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อืม อร่อยทุกคน อร่อยมาก จริงๆคำว่าอร่อยเนี่ยมันมัน ใช้ซ้ำๆนี่บางทีมันก็ดูเหมือนกับไม่ไม่อร่อยแล้วใช่ไหมชาชินกับความอร่อยใช่ไหมฮะ อืม อร่อยมาก อืม อร่อยทุกคน วิธีการกินสุกี้บางคนไม่เหมือนกันนะ บางคนก็ใช้ตะเกียบคีบแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มแต่เรานี่ใช้แบบตักแบบ อย่างนี้เลยค่ะ เหมือนเป็นข้าวอาหารภักษาหารเลยค่ะ อืม อร่อยมาก อืมสุดยอด สุดยอดทุกคน อืม อื้อหือ คำขวัญปากช่องต้องบอกว่า มาพักปากช่อง ชมเขาใหญ่ นะฮะนอน ดุสิตาลัย แซบ ชาบูชาบู นางนายเขาปากช่องอะไรประมาณนี้เนาะ สุดยอดทุกคน โดนน้ำจิ้มเข้าไปแล้วยิ่งแซ่บใหญ่เลย นะ อืม ถ้าเกิดเราจะเปิดสาขาชาบูชาบู เปิดเนี่ยฮะนางในอ่ะ เพราะมันสะอาดอร่อยแบบสะอาด แต่ว่าที่นี่ เขาจะมีคาเฟ่ตรงนี้ก็เรียกว่า Red Swamp นะ Red Swamp ทุกคนนี่ฮะ ใครจะมาเนี่ยก็จะได้แวะ Red Swamp นี้ด้วยทุกคนเนี่ยฮะ จะเป็น Red Swamp Plantation and Cafe ทุกคน นะฮะ ซึ่งจะเป็นเพื่อนบ้านกันอาจจะเป็น พี่น้องกันเนาะชาบูชาบูนางในสาขาปากช่องทุกคน เลิศมากยิ่งถ้ามาหน้าหนาวเนาะต้นอะไรทุกคนเนี่ยอยากรู้จังเลย What's your name นี่ฮะบรรยากาศ ที่จอดรถกว้างขวางไปอีกนิดนึงตรงนี้เข้ามาข้างหลังแล้วก็ทะลุกัน ชาบูชาบูนางในแต่ที่ประทับใจคืออะไรเรานอกจากจะชาบูชาบูนางในอร่อยแซ่บนะตรงนี้มันมีสวนทุเรียนอยู่ซึ่งเราลงไปแล้วนะ อี พี ที่แล้วนะทุกคน ฝากตามดูด้วยนะว่าเราไม่ได้ตั้งใจมาสวนทุเรียนนะ เราตั้งใจมาชาบูชาบูนางในสาขาปากช่องปั่นจักรยานจากดุสิตาลัยมาและปรากฏเอ้าสวนทุเรียน นะฮะ ปรากฏแวะสวนทุเรียนเข้าไปเรื่อยๆเอ้าลูกเยอะไปหมดอ่ะมีลำไยด้วยแฮะ นี่ลำไยทุกคนแสดงว่าอากาศดีลำไยถึงติดผลเนี่ยทุกคนเราจะเข้าไปเด็ดไหม นี่ฮะลำไยกำลังโอ้โหนี่ไม่ใช่เล่นๆเลยนะเนี่ย นี่ทุเรียนทุกคนแต่นี่ไม่ได้สวนที่เราไปมาสวนจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับชาบูชาบูนางในนะแต่นี่เป็นสวนทุเรียนของใครอะทำไมต้นสูงกว่าสูงกว่าสวนแม่วันเพ็ญชื่อแม่อะไรนะจันเพ็ญหรอที่เราไปมาทุกคนฝากตาม อี พี ที่แล้วนะเขาเรียกอะไรก็ดูที่ลืมโอ้โหนี่เป็นต้นสูงมากเลยทุกคนนี่ก็ทุเรียนอีกต้นหนึ่งอีกสวนหนึ่งทุกคน อ๋อนี่เป็นไร่วงเกษตรแน่เลยเพราะมีป้ายแล้วก็มีลำไย อืม นะฮะ ก็เป็นไร่วงเกษตรติดกับชาบูชานวูนางในเขาช่องปากช่องอืมชอบเรียกผิด อันนี้คือตำบลหนองน้ำแดงนะทุกคนจ๋า นี่ฮะ ถ้าทางจะไปแบบเป็นเรื่องเลยนะ ไม่ใช่เล่นๆเลยนะสวนเขาใหญ่มากเลยแต่ที่แน่ๆคือชาบูชาบูนางในอยู่ริมถนนนะทุกคนไม่หลงแน่นอนโอเคไปทานกันต่อนะจ๊ะ แต่ถ้า Red Swarm เนี่ยเขาจะเปิดเก้าโมงถึงหกโมง แต่ถ้าเกิดชาบูชาบูนางในนี่เปิดสิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มอ่าเขาจะแบบ ยาวเลยนะฮะ นี่พื้นที่ด้านนอกค่ะทุกคน นั่งสบายค่ะ มาแซบกันต่อทุกคน นะฮะ ข้างนอกจะอุ่นๆหน่อยนะฮะเพราะตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายสองประมาณนี้ นะฮะข้างในก็แอร์เย็นๆทุกคนอ่ะป้อน อืม